ไปดูแม่
ไปซื้อสไปเดอร์แมน
ไม่
เอาไหม
เอา
แล้วจะเอาอะไร
จะเอาเครื่องบินไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เครื่องบินใช่ไหม
เอาฉลามไหม
เอาฉลามเหรอ โอเคเอาฉลามแล้วเอาอะไรอีก
โอเค
เอาอะไรอีก
เอาแล้ว go
เอาเลโก้
เอาเลโก้โอเคเดี๋ยวพ่อพาไปเดี๋ยวพ่อพาไป ไป
ไปกันเลย
go
<laughs>
go go go
เออโอเค
โอ้
ตอนนี้เรากำลังเดินทางพาธาราไปซื้อของเล่นนะครับ <laughs> ต้นไม้มันสวยดี
เออเนาะ บรรยากาศดีเนาะ
เหมือนเป็นอุโมงค์ไปเลย
เออ
ธารา ธาราดูนู่นธาราดูรถถังธาราเห็นรถถังไหม
อืม
นู้นไงไกลๆไงนั่นไงที่ธาราเคยไปน่ะเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยรถถัง
เห็นไหมนั่นไงนั่นไง
ไงรถถัง
เห็นไหม
โอ้
ใช่ไหม
รถถังเยอะๆเลย
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวให้พ่อพามานะครับ
สวยไหมลูก
รถถัง
ครับให้พ่อพามานะโอ้
<laughs>
ครับ รถถังน่าสนุกไหม
ไหน
มันรถถังมันมาจากไหน
โอ้ อันนี้เราพาธารามา ดูของเล่นนะครับ ธาราดูไดโนเสาร์ไม่เอาไดโนเสาร์ลูก อันนี้มันอันเดิมไม่ใช่เหรอลูกเนี่ย ธาราเคยเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ อันนี้เลโก้ไง เอาไหม <laughs> เลือกไม่ถูกเหรอ ของเล่นเยอะนะ
เออพี่จะของเล่นเด็กหน่อยเลยเนาะ
เธ อไม่เอารถแมคโครให้ลูกเหรอ เล่นเป็นไหมน่ะ เราเอาแต่ไดโนเสาร์เหรอเอาสีนี้ไหม นี่สีนี้เอาไหม นี่ไหม มา เอาอะไร เอาสีไหนเอาสีไหนเอาสีนี้ไหม สีนี้ไหมมันเหมือนกับไอ้บองอ่ะ ไอ้บอง
อะไรได้ไหม
ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหนนะ โอ้ดูดิแม่ธาราได้เยอะเลยว้า <laughs> ดูวิ่งไปหายายแล้ว ธารานี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร มังกรไหม ใช่มังกรไหม ใช่มังกรไหม มังกรสองตัว ว้าวไม่กลัวเหรอธารากลัวไหม
ตำลาดมาจับเหมือนตำรวจเนาะ
ไม่กลัวแล้ววันนี้ธาราได้ของเล่นเยอะไหม ดูสิโอ้โห
ไหนไหนไหนให้พ่อดูซิให้พ่อดูซิ
<laughs>
ว้ายโอ้ยเป็นไข่
ไป พอแล้วไปดูบนรถต่อไป